สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่าง EP นี้มาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเวียดนามถึงแพ้ให้กับไทยไปมากถึง3-0เซตท่านผู้ชมครับมาดูกันเสิร์ฟแรกครับของเวียดนามครับตอนนี้แต้มนำไทยของเราอยู่นะครับอุ้ยนภาเดชฟาดอย่างนี้แม่ยังไม่ผ่านบล็อกครับดอก2ฟาดเปรี้ยงเข้าไปโหยังไม่ข้ามครับยังติดบล็อกเวียดนามอยู่ช็อตที่3ฟาดจังหวะนี้ไม่เหลือครับของอนุรักษ์พันรำโอ้โหกินเขายากครับเกมนี้เวียดนามเองกฤษดาเสิร์ฟครับเวียดนามจะเล่นเร็วอ้าวแป๊กไปเองฮะไม่ข้ามครับโอ้โหยังนำอยู่นะครับ7-6เวียดนามเสิร์ฟครับจังหวะนี้ ฉลับเน็ตนิดนึงแต่เรายังเอาอยู่โอ้โหหนักๆจังหวะนี้ของชัยวัฒน์ยังเอาอยู่กับเวียดนามฟาดคืนโอ้โหจังหวะนี้วิ่งเลยครับธนพัฒน์ส่งมาหัวเสาหน้าพาเดชต้องแก้ไปก่อนครับเวียดนามตั้งอีกทีแล้ว3 เมตรมาแล้วครับโอ้โห แม่ทำแต้มขึ้นนำอย่างต่อเนื่องในเซตแรกนะครับเวียดนามรับล้นมาเราตบฟาดอัดเลยครับชัยวัฒน์จังหวะนี้อ่านเกมดีมากครับสวนคืนเลยไทยตามทันแล้วครับท่านผู้ชม8-8ครับแต้มสูสีไทยของเราเสิร์ฟครับเวียดนามรับบอลแรกอ้าวไม่ดีต้องเน้นๆแล้วเขาฟาดติดบล็อกเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับทุบใส่แขนไทยโอ้ทัดออกไปนู่นเลยครับเสิร์ฟครับเวียดนามหูเสิร์ฟหนักครับบอลแรกเรารับยากแต่จังหวะนี้เราฟาดคืนโอ้โหยังติดบล็อกเวียดนามครับต้องยอมรับว่าเซตแรกนี่เหนียวเหลือเกินเลยครับบล็อกของเวียดนามเราจะเล่นบอลเร็วหุยได้ด้วยครับจังหวะนี้หมายเลข12ครับอย่างอนุชิตภักดีแก้วครับอุ้ยจังหวะนี้พลิกเน็ตครับรับมาเวียดนามต้องงัดแก้ไปก่อนครับไทยของเราตั้งโด่งโด่งหัวเสาฟาดเปรี้ยงของอนุรักษ์ยังไม่ตาย อนุชิตพุ่งมือเดียวและทีนี้ต้องแก้กลับมาเอาได้ครับตั้งกันใหม่ครับเวียดนามจังหวะนี้3 เมตรติดบล็อกครับใหญ่ๆครับของทางกฤษดานินสวัยครับโอ้โห เวียดนามเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา ไทยของเราจังหวะนี้เล่นเร็วบ้างนะหูยบล็อกดีแล้วก็ตบดีเล่นบอลเร็วได้สุดยอดครับกฤษดาบอลแรกเรารับดีครับ จังหวะนี้หัวเสาฟาดมาติดบล็อกเวียดนามคืนครับสำหรับทางฝั่งของชัยวัฒน์ครับ เวียดนามเสิร์ฟมาบอลแรกเราค่อนข้างดีและจังหวะนี้หลอกแล้วโอ้โหตบทัชบอลครับ วางบอลใส่นิ้วมือของเวียดนามได้ค่อนข้างแม่นเลยไทยของเราเสิร์ฟบ้างครับเวียดนามรับบอลแรกดีครับและทีนี้เขาจะโจมตีหัวเสาติดบล็อกครับโอ้โหงัดขึ้นมาได้ไหมไม่อยู่แล้วครับโอ้โหบล็อกใหญ่ๆครับของกฤษดานินสวัยครับ จังหวะนี้อีกดอกหนึ่งครับซ้ำสองเลยนี่เป็นไงล่ะดีใจ <laughs> แม่ขนมหวานกันเลยทีเดียวนะฮะดูช็อตนี้ของไทยหลอก3 เมตรสวยๆครับโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินครับ โอ้โห อ้าวไทยเสิร์ฟครับ จำเสิร์ฟหนักๆมาเวียดนามรับบอลแรกดีครับเขาจะไปหัวเสาแล้วจังหวะนี้เขาขวักไม่ข้ามครับเป็นแต้มของไทยของเราครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะเวียดนามดีใจนี่ชอบวิ่งเย้ยเรานะ <laughs> เราเสิร์ฟครับ เวียดนามรับบอลแรกสวยครับเขาจะแทรกขึ้นตรงกลางจังหวะนี้เราขุดขึ้นมาครับธนพัฒน์โอ้โหขุดได้ยังไงไทยของเราฟาดกลับมาติดหัวครับกระดอนขึ้นเวียดนามตั้งกันใหม่ครับหัวเสาจังหวะนี้เขาติดบล็อกเราเหมือนกันเขากวักลงโอ้โหพุ่งมาจากไหนครับธนพัฒน์โอ้โหตอร์ปิโดบกมาแล้วจังหวะนี้เวียดนามเอายังไงต่อหัวเสาซ้ำดาบสองธนพัฒน์งัดไม่ขึ้นเลยโอ้โหเจอหลายดอกแม่เหนียวจริงๆเวียดนามเสิร์ฟครับเสิร์ฟจ้ำมาอ้าวธนพัฒน์หงายไปนู่นแล้วครับดูไทยจังหวะนี้ขอคืนโอ้โห แม่คมกริบเลยครับจังหวะนี้ครับของหนุ่มไทยของเราทันแล้วครับ25-25ครับสูสีกันมากไทยของเราเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาเอาลั่นครับลั่นอย่างนี้แก้ครับแก้มาแบบนี้เข้าทางไทยแล้วโอ้โหอ้าวจับฟาวล์แล้วครับไทยของเราได้แต้มไป26-25ไทยของเราเสิร์ฟอีกรอบครับ จำเสิร์ฟมาเบาๆตรงกลางจังหวะนี้เวียดนามหลอกแล้วตบไม่ข้ามครับทุกผู้ชมครับโอ้โห ไทยแซงปาดหน้าชนะไปในเซตแรกท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดมันนะโอ้ตามมาตลอดครับมาปาดหน้าชนะเอาซะงั้นเลยนะครับโอ้27-25มาดูในเซตที่2ครับเวียดนามยังคงทำได้ดีกว่าในช่วงต้นนะครับฟาดไปก่อนครับแต้มนี้ เวียดนามเสิร์ฟหนักๆมาไทยเรารับบอลแรกดีครับพอบอลแรกดีแบบนี้นภาเดโตโอ้โหแม่ออกหลังไปท่านผู้ชมครับน่าเสียดายครับแต้มนี้เองโอ้โห เน่งๆแล้วนะครับไทยนำอยู่อีก5-2ครับเซตที่2เนี่ย ไทยของเรา3 เมตรมาหุยคมๆครับของอนุรักษ์พันรำครับไม่เหลือครับเป็นแต้มของไทยนภาเดเสิร์ฟครับย้ำเสิร์ฟมาสวยครับ เวียดนามรับบอลแรกดีเขาตบมาติดบล็อกเราเอาละทีนี้นะฮะ บุญญาฤทธิ์ยกสวยๆนภาเลดฟาดไม่เหลือเลยครับ แน่สลับกันลงมาเลยครับระหว่างบุญญาฤทธิ์กับณดงฤทธิ์นะครับทุกผู้ชม เวียดนามเสิร์ฟบ้างครับเสิร์ฟมาบอลแรกเราดีซะด้วยครับหัวเสาเราเคาะเบาๆของอนุรักษ์แล้วก็หูเป็นแต้มไปเลยครับ เวียดนามครับเสิร์ฟหนักๆมาอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้บุญญาฤทธิ์ครับยกไปหัวเสาต้องตบแม่ตบทัชนะครับแต่ไม่โดนมือครับมันออกหลังไปเวียดนามได้แต้มต่อเนื่องฟาดมาอ้าวคืนแต้มไม่ไทยของเราซะงั้นนะครับท่านผู้ชมครับอ้าวจังหวะนี้เวียดนามเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ไทยของเราครับบุญญาฤทธิ์ไปหัวเสาแล้วฟาดจังหวะนี้ตบฉีกได้สวยครับลงสามเหลี่ยมตรงนั้นแหละท่านผู้ชมเป็นลูกเสิร์ฟของไทยบ้างครับหนักๆของนภาเดชโอ้โหลั่นออกไปเลยครับเป็นแต้มของไทยครับเนี่ยโค้ชต้องขอเวลานอกนะครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับขอเวลานอกซะหน่อยเอาละครับเวียดนามกลับมาติดบล็อกเราเวียดนามขอยกอีกครั้งหนึ่งหัวเสาเขาคมครับจังหวะนี้หมายเลข17ของเขาครับอย่างงอกตวนนี่ครับ บุญจริตยกข้ามไปนู่นเลยแล้ววารุรักษ์ไม่พลาดเลยครับตบฉีกขนาดเส้นได้ดีครับ แม่ เวียดนามครับจะทำยังไงจะสู้ยังไงครับหนีไม่ออกครับนภาเดชครับยังติดบล็อกเวียดนามอยู่แต่โดนลูกใหญ่บังของกฤษดานินสวัยครับแม่ เวียดนามเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งพลิกเน็ตกลับมาเข้าทางเราครับจะเล่นยังไงครับหัวเสาฟาดเปรี้ยงของนภาเดชเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห ขึ้นแต่ละดอกหนักหน่วงครับเวียดนามยังนำอยู่นะครับ19-18จังหวะนี้เวียดนามต้องแก้พอแก้มาเข้าทางไทยครับยกขึ้นครับธนพัฒน์โอ้ยบุญญาฤทธิ์จังหวะนี้โอ้ยตบอัดมือเลยครับเนี่ยช็อตแก้เกมของโค้ชปาร์คกีวอนนะครับตบใส่แขนแล้วครับ มาจังหวะนี้เวียดนามชอบตบใส่แขนใช่ไหม แม่ตบลงไปครับ เราก็ตบใส่แขนคืนเหมือนกันเวียดนามรับบอลแรกดีครับบอลสองของเขาเขาจะหยอดจังหวะนี้ ยอมครับจังหวะนี้พุ่งไม่ถึงครับ ไทยของเราเล่นโค้งหลังมานภาเดชไม่เหลือเลยครับจังหวะนี้ไม่มีตัวบล็อกด้วยโอ้โหไทยของเราจัมเสิร์ฟไป เวียดนามเล่นจังหวะนี้3 เมตรติดบล็อกใหญ่ๆครับโอ้ยแม่บุญญาฤทธิ์ครับบล็อกดีเหลือเกินแม่เซตดีบล็อกดีเลยครับบุญญาฤทธิ์ดีจังหวะนี้ติดบล็อกเราอีกแล้วครับโอ้โหชัยวัฒน์เนี่ยโอ้เสียดายที่เป็นออกไปครับจังหวะนี้หัวเสาไทยโอ้ตบอัดใส่หงายหลังไปเวียดนามตบคืนติดบล็อกไทยครับเรียบร้อยเลยครับโอ้ยแม่จังหวะเร็วครับผู้ชมครับเอ้ยคนภาคดีแม่ภาคได้ไม่ทันเอาแล้วครับเวียดนามรับบอลแรกสวยเขาโค้งหลังมาหัวเสาตบฉีกออกมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ ไม่ไหวเลยครับเวียดนามขอเวลานอกดีกว่าครับไม่เสี่ยงดีกว่าแต้มนำอยู่2แต้มนะครับแต่ขอเวลานอก <laughs> มาเริ่มเกมใหม่หัวเสาเราฟาดจังหวะนี้ ออกหลังไปโน่นเลยครับเป็นแต้มของไทยครับ ไทยของเราเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามแม่เดี๋ยวจะไม่สูสี <laughs> เป็นคิวของทางเวียดนามเสิร์ฟบ้างครับเวียดนามเสิร์ฟมา ไทยของเราครับตั้งบรรจงฟาดให้กับทาง นภาเดชจังหวะนี้ทันไหมทันครับงัดเข้ามาเวียดนามยกโด่งๆมา เอาแล้วครับธนพัฒน์ยกให้บุญญาฤทธิ์โค้งหลังนภาเดชซ้ำโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเวียดนามแม่วิ่งเย้ยไม่ออกแล้วครับเกมนี้โอ้ยจังหวะนี้ไทยเสิร์ฟครับ เวียดนามขอหัวเสาบ้างครับบอลทัชออกไปครับเป็นแต้มของเวียดนามก็ยังคงตามและจี้กันมาอยู่เวียดนามเสิร์ฟดังๆครับ รับบอลแรกดีมากครับสำหรับธนพัฒน์นี่ต้องชื่นชมเลยฮะบอลจังหวะนี้ปล่อยออกไปครับแม่นภาเดช รับเป็นแต้มของไทยไทยเราเสิร์ฟครับเวียดนามรับบอลแรกดีเหมือนกันครับเขาโค้งหลังมาแล้วติดไหมโอ้โห แม่ตบออกไปเองครับเป็นแต้มของไทยเช่นกัน ทีมชาติไทยของเราเนี่ยขึ้นนำแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาเวียดนามรับบอลแรกดีอีกแล้วครับเขาโค้งหลังตบทัชแล้ว เขาตามมาแล้วโอ้แต้มเท่ากันเวียดนามครับเสิร์ฟอีกแล้วครับจังหวะนี้ออกครับแม่ไรแมนยกธงแล้วออกครับเป็นแต้มของไทยคืนแต้มกลับมาจังหวะนี้สูสีเลยครับนี่ครับไทยขึ้นนำอีกครั้ง28-27ไทยเราเสิร์ฟไปเวียดนามครับ ยกมาบรรจงแล้ว3 เมตรจังหวะนี้ไทยรับได้ครับอนุรักษ์พันรำไทยยกไปที่หัวเสาครับชัยวัฒน์หยอดจังหวะนี้เขาพุ่งไปรับได้ครับเวียดนาม3 เมตรกลับมาเคาะมาครับบุญยฤทธิ์รับและทีนี้ยกเลยครับอนุรักษ์พันรำเซตให้กับนภาเดชโอ้ปีเซตที่2ไปครับโอ้โหทีมงานซาบโค้ชชูมือเลยครับ29-27นะครับในเซตที่2ท่านผู้ชมครับปาดหน้าเวียดนามอีกแล้วโอ้โหมาดูในเซตที่3ครับขวัญกระเจิงท่านผู้ชมขวัญกระเจิงยังไงไปดูครับจังหวะนี้เวียดนามตบอัดเกยครับแม่ไม่เน้นลงพื้นเลยครับเน้นใส่แขนครับเวียดนามตบเนี่ยอู้จังหวะนี้เขาคืนแต้มมา ไทยของเราเซตที่3นี่ดูดีกว่าครับโอ้ได้ขุดขึ้นมาได้จังหวะนี้หัวเสาฟาดโอ้โห แม่ชัยวัฒน์ถุงคำครับคมกริบเลย เสิร์ฟครับไทยเวียดนามจังหวะนี้งัดกันอยู่ครับตรงกลางแล้วโอ้โหล้นมาให้ยังไงครับอนุรักษ์พรำรอซ้ำอยู่แล้วครับไม่เหลือแล้วครับเนี่ย เวียดนามตามหลังไทยเราแล้วครับ5-6เรารับบอลแรกดีจังหวะนี้เล่นบอลเร็วสวยครับ แม่ อนุชิตอีกแล้วครับจังหวะขึ้นหน้าเน็ตสวยๆครับเวียดนามจะแก้ยังไงติดบล็อกอีกแล้วครับในการส่งกฤษณาดงมาครับของโค้ชปาร์กีวอนครับโอ้โหลงมาแล้วแผงฤทธิ์2แต้มเลยครับโอ้โหตบมู่ตบออกแล้วครับเมื่อกี้บิดมือแรงไปเยอะไปแล้วครับไทยขึ้นนำไปแล้ว9-6ท่านผู้ชมเวียดนามเวอร์แล้วครับเกมนี้ เรารับบอลแรกดีแล้วหลอกโอ้โหนภาเดชสับก็ให้เลยครับไม่เหลือเลยโอ้โหทิ้งห่างไปครับต้ามันไหลเป็นน้ำแล้วเวียดนามครับจะสู้ยังไงเวียดนามจังหวะนี้ต้องตบหนีบล็อกครับแต่ออกก็โอ้โหกลัวแล้วครับกลัวแล้วจังหวะนี้เสิร์ฟเสียอีกครับว่าขวัญกระเจิงแล้วโอ้ยไปแล้วครับ20-12แล้วแล้วเซตที่3เวียดนามเสิร์ฟครับเสิร์ฟอ่ะจังหวะนี้หลอกแล้วนภาเดชสับล้นมาอย่างนี้ครับอ้าวขอนิ่งๆขอนิ่งๆหัวเสาฟัดเปรี้ยงครับของอนุรักษ์พันรำ ตายเลยครับจะสู้ยังไงฮะต้องบอกว่าสู้ไม่ได้เลยครับในเซตที่3นี่เหมือนเวียดนามใจออกไปแล้วนะครับเนี่ยโดนคอมเมนต์ด่าอย่างหนักหน่วงโอ้โหจังหวะนี้เราเซตไปข้างหลังครับให้เขาเล่นยากหน่อยหัวเสาเวียดนามตบมาติดบล็อกไทยยังรับไว้ได้ครับ โค้งหลังมาเปลี่ยนฝั่งแล้วยังหนีบล็อกไทยยังไม่ออกครับโอ้โหทั้งอนุชิตแล้วก็ชัยวัฒน์นะท่านผู้ชมครับ มาดูแต้มสุดท้ายครับจัมเสิร์ฟของนภาเดชเสิร์ฟเวียดนามโค้งหลังมาจะหยอดใส่เราแล้วพุ่งมาแล้วครับบอลนี้เราดับได้ธนพัฒน์ยกไปนะครับให้นภาเดชฟาดโอ้โห ติดบล็อกเวียดนามท่านผู้ชมครับแม่ออกไปครับแม่แชมป์มาท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเราเหลือการแข่งขันกับฟิลิปปินส์ตอนนี้แข่งเพื่อนะครับสถิติที่สวยงามนะฮะถ้าเราแพ้ถึงแม้จะแพ้ฟิลิปปินส์นะ3-2 เซตเราก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือความสุดยอดนะครับของว่าที่แชมป์ตรงนี้แหละครับสำหรับไทยที่ทุบเอาชนะเวียดนามไปได้เลยครับท่านผู้ชม EP นี้ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ในการหาไฮไลท์มาให้ดูกันด้วยนะครับ EP นี้ผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ